มาเบิ่งงานตอนกลางคืนมันก็ได้เห็นไฟแล้วพี่น้อง แต่ว่าจะเปลี่ยนไฟโคมจะเปลี่ยนเป็นไฟหัวเสาแบบนี้หมด มันจะได้บ่ส่องมาบ้านเป็น ค่าไฟเราแพงนะพี่
เกิดไฟฟ้า
โย่ อะไรมานะ รปภ โคมอันเนี้ยพี่ซื้อ ประมาณแปดพัน โคมดำ
คือวันนั้นตอนนั้นที่ถ่ายผมว่าพี่ชาติผมมาเฝ้า ก็เลยให้โมไปก่อน เลยถอดไปรอรอบ ตอนนี้แก้เป็นไฟเก่าแล้ว ไฟเก่า อันนี้ก็เสีย แล้วเดี๋ยวถ้าแก้ มันก็ต้องหาไฟมาต่อ ไม่ใช่อยู่เข้า
อ๋อ